หนทางสู่ความสงบสุขที่แท้จริง คือการฟังธรรมและปฏิบัติธรรม การฟังธรรมย่อมนำประโยชน์ใหญ่ให้เกิดขึ้น เพราะทำให้ผู้ฟังที่ไม่มีศรัทธา ให้เป็นผู้มีศรัทธาเพิ่มขึ้น ทำผู้ที่ไม่เป็นพหูสูต ให้เป็นพหูสูตขึ้น ทำผู้ที่ไม่มีศีล สมาธิ และปัญญา ให้เป็นผู้ที่มีศีล สมาธิ และปัญญาบริบูรณ์ และในที่สุด การฟังธรรมย่อมเป็นเหตุนำให้ทุกๆคนบรรลุเป้าหมายสูงสุดของชีวิต นั่นคือการได้บรรลุมรรคผลนิพพาน ธรรมทานจะยังประโยชน์สุขให้เกิดได้เต็มที่ ต่อเมื่อผู้ให้ให้ด้วยความบริสุทธิ์ใจ และผู้ฟังต้องตั้งใจฟังด้วยดี ดังนั้นเมื่อเราจะฟังธรรม พึงฟังด้วยความเคารพ ทั้งกายวาจาใจ เมื่อตั้งใจเช่นนี้แล้ว การฟังธรรมย่อมมีอานิสงส์ดีเลิศดังต่อไปนี้ คือ 1. ย่อมได้ฟังในเรื่องที่ไม่ได้ฟังมาก่อน 2. สิ่งที่ฟังมาแล้วก็จะเข้าใจแจ่มแจ้งยิ่งขึ้น 3. บรรเทาความสงสัยได้ 4. ได้ปรับความเห็นให้ตรงต่อหนทางพระนิพพาน 5. ย่อมยังจิตให้เลื่อมใสยิ่งขึ้น สวัสดีค่ะ คุณผู้ฟังกัลยาณมิตรทุกท่าน วันนี้ช่องธรรมวิถี ขอน้อมนำเอาหนทางสู่ความสุขสงบที่แท้จริง มาฝากคุณผู้ฟังกัลยาณมิตร เพื่อได้น้อมนำไปประพฤติปฏิบัติ เพื่อความร่มเย็นเป็นสุขในชีวิตค่ะ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม เพื่อเป็นกำลังใจให้ช่องธรรมวิถีของเราด้วยนะคะ หลวงปู่ปราโมทย์ ปราโมทโช ท่านได้แสดงปาฐกถาธรรมไว้ดังนี้ คนทั้งหลายก็วิ่งหาแต่ความสุขกัน ตลอดชีวิตวิ่งหาแต่ความสุข ใครๆก็อยากได้ความสุข ความสุขที่เขารู้จักนั้นเป็นความสุข ถ้าเป็นภาษาพระก็เป็นกามสุข สุขจากการดูหนัง ฟังเพลง กินของอร่อย ไปทัศนาจร ไปคุยกับเพื่อน มีกลุ่มสนุกสนาน ทำกิจกรรม เป็นสุขที่คลุกคลี ส่วนใหญ่จะคลุกคลี ต้องไปเกี่ยวข้องกับคนอื่น ความสุขที่เกี่ยวข้องกับคนอื่น มันก็สุขสุขดิบดิบ มันไม่สุขจริง ก็คนมันวุ่นวาย แต่ละคนก็ยุ่งกันคนละอย่างสองอย่าง มาเจอกันก็มารวมความวุ่นวายเข้าด้วยกัน สนุกมันจะไปสนุก แต่มันไม่สุข มันเหนื่อย แต่ว่าคนส่วนใหญ่มันก็ได้แค่นั้น แยกไม่ออกระหว่างความสุขกับความสนุก จะเห็นว่าสนุกแล้วสุขดี ที่จริงเหนื่อย ยุ่ง วุ่นวาย ไปร้องคาราโอเกะ กินเหล้าแล้วก็ร้องเพลง ใครเขาได้ยินเขาก็ไม่ได้มีความสุข คนร้องแหมมีความสุขจัง สนุกสนาน ความสุขของโลกกามสุข มันกระทบกระทั่งกับคนอื่น กับสิ่งอื่นอยู่เสมอ พระพุทธเจ้าท่านก็สอนเรื่องความสุขเอาไว้ ท่านบอกความสุขที่มันเท่าเสมอกับความสงบไม่มี ฉะนั้นความสงบเป็นยอดของความสุข ความสนุกมันไม่ค่อยสงบหรอก มันวุ่นวาย ชีวิตเหนื่อย บางคนก็คิดว่า รวย รวยแล้วมีความสุข เหนื่อยจะตายไป หาเงินได้เงินมาก็ต้องทำอย่างไรจะรักษาเอาไว้ มีทรัพย์สิน มีบ้าน หวังว่าจะมีความสุข มีบ้านก็มีภาระมากมายตามมา ต้องดูแลรักษา ความสุขของโลกมันไม่สงบ มันมีแต่ความวุ่นวาย ความสุขที่อาศัยรูป เสียง กลิ่น รส สัมผัส ต่างๆไม่สงบ มันปะทะกันตลอดเวลา ชอบผู้หญิงสักคนหนึ่ง ต้องแย่งกัน คนนั้นก็มาชอบ หรือชอบผู้ชายสักคนหนึ่ง คนนี้ก็แย่ง คนนั้นก็แย่ง ผู้ชายบางคนเป็นที่สนใจ มันกระทบกระทั่งกันตลอด ในโลกน่าสงสาร วิ่งหาความสุข แต่ไม่รู้ว่าความสุขที่ลึกซึ้ง ที่ประณีต คือความสงบ ทำอย่างไรเราจะสงบ ถ้าเราอยู่กับโลก เราก็พยายามคลุกคลีกับคนอื่นให้น้อยๆ คลุกคลีเท่าที่จำเป็น ไม่ติดต่อกับคนอื่นเลย มันก็อยู่กับโลกยาก มนุษย์เป็นสัตว์สังคม อยู่คนเดียว ทำอะไรคนเดียวก็อยู่ยาก แต่ว่ารู้จักเว้นระยะห่างไว้ เว้นระยะห่างจากคนอื่น แล้วชีวิตมันจะมีความสุข เพราะว่ามันสงบมากขึ้น คลุกคลีกับคนมากๆ ไม่มีความสงบ ฉะนั้นอย่างครูบาอาจารย์ ถึงเวลาท่านก็หลีกเร้น ขนาดพระพุทธเจ้า ถึงเวลาท่านก็ต้องหลีกเร้นเป็นช่วงๆ พระพุทธเจ้าบางครั้ง ท่านหลีกเร้นไม่พบคนตั้ง3 เดือน ไม่ยุ่งกับใคร ถ้าเราอยู่กับโลกมีเวลาเราก็หลีกเร้นบ้าง เมื่อก่อนหลวงพ่อทำงาน หลวงพ่อเก็บวันลาไว้ ไม่เอาวันลาไปชวนคน ไปเที่ยวโน้นเที่ยวนี้ ไปกินเหล้าอะไรไม่เอา หลวงพ่อเก็บวันลาทั้งหมด เอาไว้ไปวัด ไปวัดก็ไม่ได้ไปทำอะไร ไปภาวนา ไปอยู่ป่า ไปอยู่ใต้ต้นไม้ กลางวันก็อยู่โคนไม้ กลางคืนก็นอน มีกุฏิก็นอน ไม่มีก็กางเต็นท์ กางกลดเอา อยู่สบาย ธรรมชาติมันไม่ยั่วกิเลส ใจเราไม่ต้องกระเพื่อมขึ้นกระเพื่อมลง ให้มันวุ่นวาย แล้วมันมีความสุข เพราะฉะนั้นถึงเราเป็นฆราวาส รู้จักรักษาระยะห่างจากคนอื่นบ้าง แล้วก็รู้จักปลีกตัว หลีกเร้นเป็นช่วงๆบ้าง ถ้าเราหลีกเร้นไม่ได้ อยู่บ้านเราก็มีกติกาของตัวเอง เวลาช่วงนี้เป็นเวลาส่วนตัว ส่วนตัวไม่ได้เอาไปดูซีรีส์ เวลาส่วนตัวคือเราจะไหว้พระสวดมนต์ นั่งสมาธิ ทำให้ได้ทุกๆวัน อย่างน้อยหลีกเร้นทั้งวันไม่ได้ ก็หลีกเร้นเป็นเวลา ชั่วโมงหนึ่งก็ยังดี วันหนึ่งได้อยู่กับตัวเอง ทำความสงบ เรียนรู้ตัวเองไม่ยุ่งกับคนอื่น เพราะฉะนั้นเป็นฆราวาสก็ต้องมีสติ มีปัญญา รู้จักหาความสุขความสงบบ้าง คลุกคลีเท่าที่จำเป็น มีเวลาก็หลีกเร้น ก็หาความสงบ ไหว้พระ สวดมนต์ นั่งสมาธิ ฟังธรรม แบ่งเวลาไว้เลย มีวินัยในตัวเอง อันนี้เป็นฆราวาสก็พอจะสงบได้ แล้วถ้าเราจะดีกว่านั้นอีก เราฝึกเข้าสมาธิ การทำสมาธิฟังแล้วยาก เพราะว่ายุคนี้เป็นยุคสมาธิสั้น สมาธิสั้นเพราะผัสสะมันแรง มันดึงดูดใจเรากระชอกไปกระชอกมา ถ้าเรามีวินัยในตัวเอง ถึงเวลาเราก็แยกตัวออกมา ภาวนาของเราคนเดียว สมมุติว่า 2 ทุ่มไปแล้วเราไม่ยุ่งกับใครแล้ว เราภาวนานั่งสมาธิ เดินจงกรม แยกตัวออกมา เราก็สามารถทำสมาธิได้ แล้วถ้าเราชำนาญจริงๆ อยู่ในชีวิตธรรมดานี้ มีเวลาว่าง5 นาที เราก็ทำสมาธิได้ ถ้าเราทำเป็น หลวงพ่อใช้เวลาในตอนที่เป็นโยม ไม่เฉพาะตอนก่อนจะนอน บางทีนอนไปดึกๆ ตื่นขึ้นมา เงียบสงัดแล้ว เราก็ภาวนาของเรา เมื่อก่อนจะใช้วิธี ก่อนนอนดื่มน้ำเยอะๆ จะได้ปวดฉี่เร็วๆ แล้วก็ตอนปวดฉี่คนอื่นหลับหมดแล้ว เราตื่นขึ้นมา เราก็ได้ภาวนา ได้อยู่กับตัวเราเอง มันก็เหมือนเราอยู่ในป่าแล้ว คราวนี้เงียบๆไม่มีอะไร ไม่ต้องยุ่ง กลางวันทำงานหลวงพ่อก็เบรกตัวเองเป็นช่วงๆ สักชั่วโมงหนึ่ง ชั่วโมงนิดๆ อะไรอย่างนี้ จะเดินไปเข้าห้องน้ำทีหนึ่ง ตอนที่เดินไปห้องน้ำ ก็เห็นร่างกายมันเดินไป ปัสสาวะเสร็จแล้ว ตอนที่เดินกลับมาทำงานต่อ ดูจิตกลับมาได้แล้ว เพราะจิตมันทรงสมาธิขึ้นมา ทีแรกสมาธิมันออกนอก มันไปทำงาน พอเราเบรก เราก็กลับมารู้กาย เสร็จแล้วพอเรารู้กายไปช่วงหนึ่ง จิตมันมีกำลัง เพราะเราเคยฝึกให้ดี เราก็จะสามารถดูจิตของตัวเองได้ หลวงพ่อฝึกมาแบบนี้ เพราะหลวงพ่อก็เป็นฆราวาสเหมือนพวกเรา ในสมัยก่อน หลวงพ่อเมื่อก่อนเป็นฆราวาสอย่างพวกเรา คำว่าไม่มีเวลาปฏิบัติ ไม่อยู่ในสารระบบ เพราะมีเวลา5 นาที ก็ทำ5 นาที มี10 นาที ก็ทำ10 นาที มีชั่วโมง ก็ทำชั่วโมง เรารู้จักหลีกเร้นไม่ยุ่งกับคนอื่น เอาเวลามาภาวนา จิตใจมันก็ค่อยสงบ ยิ่งถ้ากลางวันเราเก็บเล็กเก็บน้อยไป อย่างที่หลวงพ่อบอก ตกเย็นตกค่ำ เราจะนั่งสมาธิ จะเดินจงกรมอะไร จิตมันสงบง่าย ถ้าฟุ้งซ่านตลอดวัน ไม่ได้เบรกตัวเองเลย พอตกเย็นตกค่ำ จะไปนั่งสมาธิ ก็นั่งหลับ จิตมันเหนื่อยเกินไป ไม่มีพลังงานที่จะทรงตัวมาทำสมาธิ ฉะนั้นมันจะไม่มีแรง ความสุขอย่างโลกบอกแล้วไม่สุขจริง เพราะความสุขอย่างโลกโลกเรียกว่ากามสุข มันไม่มีสงบ มีแต่ฟุ้งซ่าน มีแต่ทำให้เสพติดความสุขที่เกิดจากความสงบ ต้องเริ่มตั้งแต่การทำสมาธิ ที่หลวงพ่อสอนมากๆเลยเป็นเรื่องของสมาธิ นานๆบางคนหลวงพ่อจะสอนถึงการเจริญปัญญา ฉะนั้นสมาธิมันเป็นพื้นฐานที่สำคัญของการปฏิบัติ เพียงแต่หลวงพ่อไม่ได้พูดเป็นภาษาตามตำรา นั่งสมาธิเริ่มต้นให้มีบริกรรมนิมิต จนกระทั่งได้อุคคหนิมิต ได้ปฏิภาคนิมิต พูดแล้วก็ได้แค่ท่องจำเอาไว้สอบ ทำจริงไม่เป็น แก่นสำคัญของการทำสมาธิ ก็อย่าทิ้งสติ เพียงแต่เรามีสติระลึกอยู่ในอารมณ์อันเดียวอย่างต่อเนื่อง เคล็ดลับมันอยู่ที่ อันที่หนึ่งมีสติ อย่าขาดสติ ถ้าขาดสติแล้ว มันเป็นมิจฉาสมาธิทันที แล้วให้เราไปรู้อารมณ์อันเดียวอย่างต่อเนื่อง อารมณ์อันนั้นทั้งอารมณ์อันเดียว หมายถึง รู้อย่างเดียว ถ้าไปรู้ที่หนึ่งห้าอย่าง จิตฟุ้งซ่าน ให้รู้อันเดียว จิตจะยอมรู้อารมณ์อันเดียวได้ ถ้าจิตมีความสุขที่จะรู้อารมณ์อันนั้น เพราะฉะนั้น เคล็ดลับของการทำสมาธิอันแรก วางจิตให้ถูก จิตเป็นแค่ผู้มีสติรู้ ไม่ได้ไปบังคับจิต ใช้จิตธรรมดานี้ล่ะ รู้เนื้อรู้ตัว ธรรมดาธรรมดา แล้วก็ไปรู้อารมณ์ ต้องไปดูตัวเองว่าเราใช้อารมณ์กรรมฐานอะไร แล้วเรามีความสุข เราใช้อารมณ์อันนั้นเป็นวิหารธรรม สำหรับการทำความสงบ อย่างถ้าเป็นหลวงพ่อ หลวงพ่อเรียนจากครูบาอาจารย์ตั้งแต่เด็กแล้ว7 ขวบ ก็เริ่มเรียนสมาธิแล้ว เรียนหายใจเข้าพุทหายใจออกโท นับหนึ่ง หายใจเข้าพุทหายใจออกโท นับสอง ครูบาอาจารย์สอนให้นับถึง10แล้วก็ย้อนลงมา 9 8 7 อะไรอย่างนี้ หลวงพ่อนับไม่เป็นตอนเด็กๆ นับถอยหลังแล้วมันเหนื่อย มันคิด ก็เลยนับไป1 ถึง 100เลย หายใจเข้าพุทหายใจออกโทนับหนึ่ง หายใจเข้าพุทหายใจออกโทนับสอง นับถึง100ฝึกไปอย่างนี้ พอใจมันเริ่มสงบมันมีความสุข มันไม่ต้องยุ่งวุ่นวายอะไรกับใคร นั่งหายใจของเราไปคนเดียว บางทีก็นอน นอนหายใจไป ไม่อย่างนั้นถ้าลุกขึ้นมานั่งเดี๋ยวผู้ใหญ่ตกใจ เรายังเด็กอยู่เราก็นอนภาวนาอย่างนั้นล่ะ นอนหายใจเข้าพุทหายใจออกโทนับหนึ่ง นับสอง นับสามไป พอใจมันเริ่มสงบ การนับเลขมันหายไป มันเหลือแต่หายใจเข้าพุทหายใจออกโท พอจิตมันสงบมากขึ้น พุทโธหายไป พุทโธ มันเป็นคำที่เราคิดขึ้นมาเป็นอารมณ์บัญญัติ เป็นของเกินกลายไปส่วนเกินไปแล้วก็เหลือแต่ลมหายใจ พอจิตมันสงบมากขึ้น ลมหายใจระงับ ลมมันจะเบาแผ่วๆแล้วก็ตื้นๆลมตื้นๆนี้มันไม่ใช่ว่าลงมาแค่นี้ตื้น ลงมาแค่นี้ตื้นอะไรอย่างนี้ มันอยู่ที่ปลายจมูกนิดเดียวเองมันตื้นอยู่แค่นี้เองไม่กี่มิล รู้สึกเหมือนลมกระทบนิดหนึ่งแล้วก็นิ่งๆอยู่แล้วก็ออกไป ภาวนาไปเรื่อยๆจิตมันก็สงบ แล้วจิตหลวงพ่อมันชอบทำอานาปานสติ ให้ไปท่องพุทโธอย่างเดียวจิตไม่ชอบจิตรำคาญ แล้วต้องมีลมหายใจด้วย ตรงนี้แต่ละคนไม่เหมือนกันเราต้องดูตัวเองว่าเราอยู่กับอารมณ์กรรมฐานอะไรแล้วมีความสุข อย่างในวัดนี้ก็มีพระบางองค์หลวงพ่อให้ดูกระดูกดูกระดูกแล้วมีความสุข จิตมันก็ทรงพลังมากขึ้นมากขึ้น ตั้งมั่นขึ้นมาเป็นผู้รู้ได้เพราะเวลาดูกระดูกถ้าจิตไหลไปที่กระดูกรู้ทันปุ๊บ จิตจะเด่นดวงตั้งมั่นขึ้นมาเลย ทีแรกก็ดูกระดูกไปเรื่อยๆจิตจดจ่ออยู่ที่กระดูกพอจิตมันมีแรงมันถอนตัวขึ้นมาเป็นคนดู พอจิตมันจะไปดูกระดูกแล้วมันไหลเข้าไปที่กระดูกสติรู้ทันเลยจิตจะดีดผางขึ้นมา จะเป็นผู้รู้เลย ของหลวงพ่อก็ใช้ลมหายใจ พอจิตไปอยู่ที่ลม ลมระงับไปกลายเป็นแสง จิตไหลไปที่แสง รู้ทัน จิตก็ตั้งมั่นเด่นดวงขึ้นมา มันหลักอันเดียวกัน ถ้าจิตเราตั้งมั่นขึ้นมา มันมีความสุขแบบผู้ใหญ่ มันรู้ มันตื่น แล้วใจมันเบิกบานขึ้นมาเอง บางทีเรารู้สึกตัว เราทำอะไรต่ออะไรไม่ได้เจตนาเลย อยู่ๆความสุขมันผุดขึ้นมาเอง อันนี้ใครเคยเป็นไหม อยู่ดีๆความสุขก็ผุดขึ้นมา ไม่ได้ทำอะไรเลย เราฝึกเรื่อยๆ แล้วจิตเราตั้งมั่นเป็นผู้รู้ ผู้ดู ผู้รู้นี้บางทีก็แปลพุทโธ พุทโธ แปลว่า ผู้รู้ ผู้ตื่น ผู้เบิกบาน มีความเบิกบานด้วย ไม่ใช่ผู้รู้ ผู้ตื่น ผู้เหี่ยวแห้ง ไม่ใช่จิตใจมันชุ่มชื้นเบิกบาน พยายามฝึกนะ แล้วเราจะได้ความสุขที่ประณีตมากขึ้น ความสุขของสมาธิชนิดสงบ มันความสุขของเด็กๆ ได้ของเล่นที่พอใจ แล้วก็ไม่ไปสนที่อื่น ความสุขของจิตที่ตั้งมั่น เป็นความสุขแบบผู้ใหญ่ พร้อมที่จะรับสถานการณ์ทั้งหลายทั้งปวง ด้วยจิตที่เข้มแข็ง อะไรก็ได้ที่ผ่านมา จิตมันตั้งมั่น เป็นคนเห็นเท่านั้นเอง ไม่อิน นี่ก็เป็นความสุขของสมาธิสองชนิด จากที่ฟังปาฐกถาธรรมของหลวงปู่ปราโมทย์ ปราโมทโชมานี้ นับได้ว่าการฟังธรรมและการปฏิบัติธรรม เป็นความสุขสงบที่แท้จริง เป็นหนทางที่จะทำให้จิตใจของเราตั้งมั่นสู่ความสงบ ช่องธรรมวิถีหวังเป็นอย่างยิ่งว่า เมื่อคุณผู้ฟังกัลยาณมิตร ได้น้อมนำไปประพฤติปฏิบัติแล้ว จะนำมาซึ่งความสงบอย่างแท้จริงในชีวิต เป็นความสุขสงบที่ไม่มีสิ่งใดเสมอเหมือนหรือเทียบเท่า ขอบุญกุศลจงบังเกิด แด่คุณผู้ฟังกัลยาณมิตร ที่คิดดี ทำดี พูดดีทุกท่าน ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม เพื่อเป็นกำลังใจให้ช่องธรรมวิถีของเราด้วยนะคะ สำหรับวันนี้ต้องขออำลาไปก่อน พบกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีค่ะ